โอเคนะผมมาก็อยู่ผม Dark Fox นะมาก็อยู่กันในเกม Crisis Action นะมาก็คลิปนี้ผมจะมารีวิวอีเวนต์นะมาก็เป็นอีเวนต์วันที่ สิบสอง นะ วันพฤหัสที่ สิบสอง เดือนมีนาคมนะ ปี สองพันยี่สิบ นะ มาดูกันว่าจะมีอีเวนต์อะไรกันบ้างนะสำหรับอีเวนต์นี้นะ ก็กดตรงที่อีเวนต์โบนัสก่อนแล้วกันนะ ก็ไปที่เติม ศูนย์จุดเก้าเก้า นะ หรือว่าเติมประมาณ สามสิบเอ็ด บาทในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม นะ เดือนมีนาคมนะ ก็จะได้รับเป็นปืนนี้เลยฮะ Blue Demon Knight หรือเปล่านะ Arc นะ damage ยี่สิบสี่ นะ ปืนนี้นะ แล้วก็เติม ศูนย์จุดเก้าเก้า นะ ในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบห้า เดือนมีนานะ ก็จะได้รับเป็นแครอทอันนี้ถาวรเลยก็คือเป็นจี้ห้อยปืนนะ อันนี้นะ แล้วก็เป็นสายฟ้าอีกนะ ส่วนเติมวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะ ในราคา ศูนย์จุดเก้าเก้า นะ หรือว่า สามสิบเอ็ด บาทนะ ก็จะได้เพย์ลอตเตอรี่ M นะฮะ หนึ่งครั้งก็คือเล่นลอตเตอรี่ หนึ่งพัน เพชรได้หนึ่งครั้งฟรีนะ ขอย้ำว่าต้องเติมวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด เท่านั้นนะ อ่า อีเวนต์นี้คือหมดวันที่ สิบเจ็ด นะ ก็น่าจะเติมวันจันทร์กับวันอังคารนะ แล้วก็ส่วนของตรงนี้ก็คือมันคือ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ เติมวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม นะ ในราคา สิบเก้าจุดเก้าเก้า ก็จะรับเป็นปืนบัตร Demon หรือเปล่านะ มันอ่านอย่างนี้หรือเปล่า แล้วก็เป็นแพ็กปืนตระกูล Demon เป็นชิ้นส่วนปืนตระกูล Demon นะ ก็มีด้วยปืนอะไรเนี่ยดูก่อนนะ ปืน Nether นะ Demon อีกยี่สิบห้าชิ้น แล้วก็ Laser Demon อีกยี่สิบห้าชิ้น แล้วก็บัตร Demon ปืนลูกซองที่ผมบอกไปอีกยี่สิบห้าชิ้น Chaos Demon อีกยี่สิบห้าชิ้น แล้วก็ Dream Demon คือปืน sniper อีกยี่สิบห้าชิ้น แล้วก็ Demon Sword นะคือดาบ Demon นั่นแหละนะ อีกยี่สิบห้าชิ้น แล้วก็รับสายฟ้าอีกนะฮะ ส่วนเติม สิบเก้าจุดเก้า ในวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด ก็จะได้รับเป็น Spirit Stone อีกประมาณ แปด อัน แล้วก็สายฟ้า แล้วก็เป็นปืน อะไรเนี่ย สตรีมอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็เป็นปืนอะไรนี่เลย คู่เลยนะ ถือคู่ด้วย โอ้โห มัน มันเท่ ทำไมมันเท่จังวะปืนนี้นะ โอ้โห ก็เท่อะปืนนี้ เป็นใครอยากได้ก็จัดแล้ว จัดวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด เท่านั้นนะ ส่วนตรงนี้ก็คือเติม สี่จุดเก้า หรือว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็จะได้รับเป็นแพ็คชิ้นส่วนปืนตระกูล Knight นะฮะ ก็มีด้วยปืน Aurora Knight ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็ Flash Knight อีก ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็ Hawk Knight เป็นระเบิดนะ อีก ยี่สิบ ชิ้น แล้วก็ Iron Knight อีก ยี่สิบ ชิ้นนะ ตรงนี้ ในความคิดส่วนตัวผม ผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะ เพราะว่ามันไม่มี Dark Knight นะ <laughs> แล้วก็สายฟ้าอีก ส่วนเติม สี่จุดเก้าเก้า นี่ยังมีอีกนะ ก็คือ Pay Lottery M หนึ่งครั้งฟรีเหมือนกันนะ ก็คือเล่นลอตเตอรี่ หนึ่งพัน เพชรฟรีนั่นแหละนะฮะ หนึ่งครั้ง ส่วนเติม เก้าจุดเก้าเก้า นะ ก็จะได้รับเป็นชิ้นส่วนปืนตระกูล Dragon ปืนตระกูลมังกรนั่นเองนะ ก็มีปืน Sky Dragon อีก ยี่สิบห้า ชิ้น แล้วก็ Flame Dragon อีก ยี่สิบห้า ชิ้น แล้วก็ Devil Dragon อีก ยี่สิบห้า ชิ้น Soul Dragon อีก ยี่สิบห้า ชิ้นนะ แล้วก็ Thunder Dragon อีก ยี่สิบห้า ชิ้น ก็คือปืนลูกซองคู่นั่นแหละนะ แล้วก็ปืน Fury Dragon อีก ยี่สิบห้า ชิ้นนะ แล้วก็สายฟ้าอีก แล้วก็เป็นปืน Sky Dragon นะ เลเวลสี่นะ ตรงนี้ อ่า ส่วนเติม ยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่คือเป็น เป็นปืนโลกิ Hollow Knight นะ ก็ damage ยี่สิบเอ็ด นะ เป็นปืนที่ย้อมแมวกันอีกแล้วนะ นี่เลยประมาณนี้เลยนะ เป็นสีเหลืองๆ <laughs> เป็นสีเหลืองๆนะ ปืนนี้ แล้วก็ได้ Spirit Stone อีกหนึ่ง อีกสามชิ้นดีนะ แล้วก็ส่วนของ สี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่คือเป็นแพ็คใหญ่นะ เป็นแพ็คชิ้นส่วนใหญ่เลย ก็จะไปด้วยปืนอะไรเนี่ย ปืน Void Dragon หรือเปล่า อีกห้าสิบชิ้น แล้วก็ Soul Dragon อีกยี่สิบห้า เอ้ย อีกห้าสิบชิ้นนะฮะ แล้วก็ Flame Dragon อีกห้าสิบชิ้น Sky Dragon อีกห้าสิบ E-Sport อะไรเนี่ย สักอย่างหนึ่งนะ อีกห้าสิบชิ้น แล้วก็ Nether Demon อีกห้าสิบนะฮะ แล้วก็ส่วนของ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นี่โคตรจะไฮไลท์เลยปืนนี้ฮะ Death Star นะ ปืน Death Star ย้อมแมว <laughs> เป็นปืนลูกซองนะ damage หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คล้ายๆกับปืน Fury นั่นแหละ แต่ว่าปืนนี้มันจะน่าจะยิงดีกว่ามั้ง มั้งนะ เพราะว่าผมไม่เคยจับปืน Fury กับปืนนี้เลยนะ อ่า ก็จัดว่าได้อยู่นะสวย ก็สวยอยู่เป็นสีม่วงนะ ผมชอบเป็นสีม่วงไง สีม่วงกับสีเขียวนะ ลายเขียวอ่อนๆ หรือ หรือว่าสี สีฟ้าอ่อนๆวะ ผมว่าน่าจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆนั่นแหละ แล้วก็สีชมพูนะ ตรงแบบ ตรงปลายปืนเนี่ย นะฮะ แล้วก็เป็นสายฟ้าอีกนะฮะ แล้วก็ Spirit Stone อีกกี่ กี่อันเนี่ย สิบอันเลยเหรอ นะฮะ แล้วก็ยังมีอีกหรือเปล่าตรงนี้ ตรงนี้ก็คือเติมติดต่อกัน สาม วัน วันละ ศูนย์จุดเก้าเก้า หรือว่า สามสิบเอ็ด บาทนะ ก็จะรับเป็น crossbow อันนี้เลยนะ เลเวล เลเวลสี่นะ แล้วก็ได้ตั๋ววงล้อนำโชคอีก หนึ่งร้อยฮะ ส่วนนี้ก็คือ login รายวันก็จะรับเป็นไอเนี้ย login โบนัสเนี่ยก็คือโบนัส redeem มาอีกแล้วนะ ก็ถ้าเกิดใครมีอยู่หนึ่ง หนึ่งต้นไม้นะ ก็จะได้รับเป็นเพชรอีกห้าก้อนนะ เอามาแลกเพชรได้ ถ้าเกิดใครมีอยู่ห้าต้นไม้ก็แลกตัวละครแต่ไม่ถาวรนะ แค่สามวันเท่านั้น แล้วก็ตรงนี้ก็สามวันเหมือนกันนะ มีให้เลือกนะ ฝั่งสีฟ้ากับฝั่งสีแดงนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีกี่อันเนี่ย สิบ สิบต้นไม้ <laughs> ก็จะได้รับเป็นชุดเกราะอันนี้เลยนะ แล้วก็ใครมีประมาณยี่สิบห้าต้นนะ ก็จะรับเป็นชิ้นส่วนปืน Sky Dragon นะ ประมาณหนึ่งชิ้น ใครมีสามสิบก้อนก็ได้พลั่วถาวรเลยฮะ เป็นเสียมหรือเปล่า เป็น มัน มันน่าจะเป็นพลั่วนั่นแหละนะ damage หกสิบเอ็ด เลเวลเก้าด้วยนะ อันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีสี่สิบอันนะ สี่ สี่สิบต้นดีนะ มันเรียกว่าเป็นต้น ก็จะรับเป็นปืนอันนี้เลย ปืนสกานี่ฮะ damage สามสิบเอ็ดนะ ปืนสกาอันใหม่หรือเปล่า ผมไม่เคยเห็นนะนี้ มา แล้วก็มีอีกหรือเปล่าตรงเนี้ย เอิ่ม ต้นไม้ตรงนี้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ นี่คือเล่นแรงนะ เล่นแรงประมาณหนึ่งครั้งก็จะรับหนึ่งต้น เล่นแรงสี่ครั้งได้รับอีกสี่ต้น เล่นแรงหกครั้งก็ได้รับอีกหกต้นนะ อันนี้ ส่วนตรงนี้ก็คืออะไรเนี่ย Event Day Complete อะไรก็ไม่รู้อันนี้ <laughs> ผมไม่รู้เหมือนกันอันนี้ ส่วนนี้ก็คือหมุนวงล้อไงฮะ หมุนวงล้อประมาณหนึ่งครั้งก็จะได้รับสองอันนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็คือ อ๋อ ก็คือเล่นขุมทรัพย์ไง ขุมทรัพย์คูณสิบนะ ก็คือขุมทรัพย์ตรงนี้ นี่ตรงนี้เลย คูณ คูณสิบก็คืออันไหนวะแป๊บนึงนะ อ๋อ ไอ้ ไอ้ที่มันสองร้อยยี่สิบเพชรนะ หมุนได้สิบ สิบครั้งนะ อ่า มันก็จะได้รับเป็นไอ้เนี่ย เป็นหมวกอะไรสักอย่างนึงแหละ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกัน เป็นหมวกฮะ นี่เป็นหมวกนี้เลย แค่สามสิบวัน มันคือหมวกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวดูกัน อ๋อ มันคือเขาเหรอ สามสิบวัน แล้วก็เป็นแกะนี้ฮะ เป็นหน้ากากอีกสามสิบวันนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครหมุนประมาณห้าครั้งนะ ก็จะได้รับเป็นตัวละครอันนี้ แต่ไม่ถาวรนะ แค่สามสิบวันเท่านั้นนะ แล้วก็ส่วนใครหมุนประมาณเล่นไอ้ ไอ้ขุมทรัพย์ซุปเปอร์คูณสิบนะ หนึ่งครั้ง ก็จะรับเป็นไอ้นี่เลยครับ เป็นชิ้นส่วนปืนหรือเปล่า เป็นที่อัพปืนอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะฮะ แล้วก็เล่นประมาณห้าครั้งวะ ก็จะรับเป็นนี่ฮะ Spirit Stone นะ ไอ้นี่มันต้องเล่นสอง สองครั้งนะ ผมลืมบอกไป มัน มันเขียนว่าหนึ่งครั้งในตรงเนี้ย แต่ว่าตรง ตรงนี้คือมันเล่นสองครั้งนะตรงนี้นะ อ่า โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันผมก็ถ้าเกิดผมตกหล่นตรงไหนก็ช่วยมาชี้แจงกันได้ด้วยนะ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันผมก็บ๊ายบาย